แผนกอายุรกรรมนรีเวชของเรานะคะ จัดตั้งขึ้นมาโดยมีเป้าหมายในการดูแลบำรุงรักษานะคะ สตรีตามช่วงอายุค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก่อนมีประจำเดือน ขณะมีประจำเดือน โรคต่างๆที่เกี่ยวกับประจำเดือนค่ะ การปวดท้องประจำเดือนนะคะ ภาวะตกขาวที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ ปวดท้องหน่วงๆโดยไม่ทราบสาเหตุ ไปจนถึงก่อนมีบุตรเตรียมพร้อมตั้งครรภ์ค่ะ บำรุงร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะตั้งครรภ์โดยธรรมชาติหรือทำเด็กหลอดแก้วค่ะ ขณะตั้งครรภ์ก็สามารถทานยาจีนได้นะคะ หรือหลังตั้งครรภ์ก็มีบำรุงน้ำนมให้มดลูกเข้าอู่เร็วค่ะ สุดท้ายก็ภาวะวัยทองตามช่วงอายุวัยค่ะ เราสามารถดูแลร่างกายอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดภาวะวัยทองก่อนวัยอันควรนะคะ หรือแม้กระทั่งเราเข้าวัยทองแล้วอะค่ะ จะดูแลร่างกายอย่างไรเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ แผนกนรีเวชนะคะ ของเราจะดูแลรักษาท่านด้วยหัวใจค่ะ
สาเหตุของการเกิดโรคนรีเวชเนี่ยความจริงแล้วมีแตกต่างหลากหลายกันไปนะคะ ซึ่งแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะเข้าไปรักษาที่ต้นเหตุเลยไม่ใช่แค่ปลายเหตุเท่านั้นนะคะ ซึ่งอาการโรคทางนรีเวชที่ควรพบแพทย์เนี่ยก็จะมีหลายโรคด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำรังไข่หลายใบนะคะ หรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ปวดท้องประจำเดือนนะคะ วัยทอง เนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ท่อนำไข่ตันนะคะ พวกเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากนะคะ ก็สามารถรักษาได้ด้วยสมุนไพรจีนค่ะ การแพทย์แผนจีนเป็นทางเลือกหนึ่งที่เห็นผลการรักษาอย่างชัดเจน โดยทีมแพทย์นะคะจะรักษาโดยการใช้ยาสมุนไพรจีนที่ปรับสูตรเฉพาะบุคคลนะคะ ปรับสมดุลร่างกายนะคะ เพื่อบรรเทาและรักษาอาการโรคทางนรีเวชค่ะ
สำหรับการฟื้นฟูดูแลนะคะทางด้านนรีเวชนะคะก็จะมีการดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูดูแลหลังคลอดนะคะแล้วก็การดูแลฟื้นฟูหลังการผ่าตัดในส่วนของหลังคลอดเนี่ยค่ะทางแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะเข้ามาดูแลในช่วงฟื้นฟูมดลูกให้กระชับเข้าอู่ไวนะคะรวมถึงช่วยขับน้ำคาวปลานะคะแล้วก็บำรุงน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่ที่น้ำนมน้อยนะคะหรือว่าบางท่านที่ท่อน้ำนมอุดตันแล้วก็มีบางท่านที่จะมีในเรื่องของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะอันนี้ก็แพทย์แผนจีนสามารถที่จะช่วยรักษาได้ในส่วนของการฟื้นฟูหลังการผ่าตัดก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาพวกอาการปวดบวมหลังการผ่าตัดบำรุงร่างกายลดอาการอ่อนเพลียนะคะรวมถึงลดอาการแทรกซ้อนอื่นๆที่เกิดขึ้นหลังการผ่าตัดซึ่งคนไข้นะคะก็จะได้รับการตรวจวินิจฉัยนะคะและการรักษาที่เฉพาะเจาะจงตามสภาวะทางร่างกายด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนค่ะ